ไม่มีใครที่ไม่มีความฝัน โดยเฉพาะนักฟุตบอลระดับโลก ทุกคนล้วนมีเป้าหมายที่อยากจะทำให้ได้สักครั้งในชีวิตทั้งนั้น เช่นเดียวกับคาริมเบนเซม่า เขามีความฝันอยู่ 3 อย่างด้วยกัน และเมื่อถึงวันนี้เขาทำมันทุกอย่างได้ด้วยเท้าของเขาเองแล้ว มันอิ่มเอมกับความสำเร็จ นี่จึงเป็นเวลาที่ต้องบอกลากันเสียที เพื่อไปสู่เส้นทางต่อไปในอาชีพค้าแข้ง สวัสดีทุกคนครับ คุณอยู่กับเฟสอากนิต และนี่คือเรื่องเล่าเข้มๆจากสนามของพวกเรา FootballMax ครับ ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทุกช่องทางของ FootballMax ด้วยนะครับ หากพูดถึงคาริมเบนเซม่าครับ ภาพจำในปัจจุบันของเขาก็คือดาวยิงระดับโลกของเรอัลมาดริด แต่ว่านั่นกำลังจะกลายเป็นอดีตเลยครับ สัปดาห์ที่แล้วเขาเพิ่งประกาศอำลาสโมสรแห่งนี้ที่ที่เขาค้าแข้งมาอย่างยาวนาน ปิดฉากตำนานเอาไว้ที่ 14 ฤดูกาลครับท่ามกลางข่าวลือว่าเขาอาจจะย้ายไปโกยเงินในช่วงสุดท้ายของอาชีพที่ซาอุดิอาระเบียเหมือนกับอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างคริสเตียโนโรนัลโดที่ล่วงหน้าไปก่อนแล้วสิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจโบกมือลาราชาชุดขาวเนี่ยแน่นอนว่ามันมีมากมายหลายปัจจัยครับ อายุที่มากขึ้นที่ตอนนี้ก็ 35 แล้วนะครับ ความฟิตความอะไรมันก็ลดน้อยถอยลงไปตามกาลเวลา ความสำเร็จที่เขาคว้ามาได้กับทีมเนี่ยมากมาย แชมป์ลาลิก้า ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือแม้แต่ฟุตบอลถ้วยได้มาหมดแล้วครับการบอกลาตอนนี้ตอนที่ตัวเองยังอยู่ในระดับสูง ยังมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเนี่ยมันก็น่าจะสร้างภาพจำที่ดีเอาไว้ได้มากกว่าครับ มากกว่าที่จะไปโบกมือลาตอนที่ตัวเองเล่นไม่ไหวแล้ว แต่อีกหนึ่งปัจจัยครับมันคือเรื่องของความฝัน ความฝัน 3 อย่างที่คาริมเบนเซม่านั้นอยากจะทำให้ได้ครับนับตั้งแต่เขาริเริ่มคิดจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพครับย้อนกลับไปในวัยเด็กเบนเซม่าเกิดและเติบโตในครอบครัวของชาวแอลจีเรียอพยพครับอาศัยอยู่ในเมืองลียง ย่านนั้นเป็นหนึ่งในย่านที่มีความปลอดภัยต่ำที่สุดของเมืองครับเป็นชุมชนของชาวต่างชาติที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามาอาศัยอยู่แออัดรวมกัน บ้านของเขาเป็นบ้านที่กำแพงเปรียบได้ว่าบางอย่างกับกระดาษนะครับในสวนนี่ก็หญ้ารกขึ้นเต็มไปหมด แล้วก็ต้องมีผ้าใบคอยกั้นไม่ให้คนข้างนอกมองเข้ามาการใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเนี่ยเขาต้องเรียนรู้ที่จะเอาตัวรอดครับ เหมือนกับต้องอยู่ในสลัมหรืออะไรทำนองนั้นเนี่ยนะครับ บางครั้งเพื่อนก็ไม่ใช่คนดีเท่าไหร่ครับเด็กแถวบ้าน ขนาดน้องสาวเขาเองเนี่ยจะแต่งงานทั้งทีก็ยังแต่งงานกับผู้มีอิทธิพลในเมืองนั้นเลยครับ แต่โชคดีครับที่เบนเซม่ามีพรสวรรค์ด้านฟุตบอล มันทำให้เขา สามารถถีบตัวเองออกมายกระดับฐานะชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวได้เขาเข้าไปอยู่ในอะคาเดมี่ของโอลิมปิกลียงครับแล้วก็ขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้ตั้งแต่อายุยังน้อยยังเป็นนักเตะเยาวชนอยู่เลยแล้วก็สามารถคว้าแชมป์ลีกเอิงได้4สมัยซ้อนเป็นดาวซันโวของทีมด้วยความสามารถของเขาได้รับความสนใจจากบรรดาทีมยักษ์ใหญ่มากมายในยุโรปครับหนึ่งในคนที่อยากได้เบนเซม่ามาร่วมทีมมากๆเนี่ยคือเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันครับก่อนจะเริ่มต้นฤดูกาล 2009-2010 ตอนนั้นเนี่ยเฟอร์กี้ต้องปล่อยโรนัลโดให้กับเรอัลมาดริดตามที่เขาเคยสัญญากับโรนัลโดไว้นะครับทีนี้ก็เลยต้องอยากได้นักเตะเข้ามาเสริมในแนวรุกแล้วก็เบนเซม่าเนี่ยนะครับเป็นตัวเลือกที่ดีเพราะว่าตอนนั้นอายุเพิ่งจะ 22 เองเป็นกองหน้าที่ดูแล้วมีความสามารถเป็นเป้าหมายที่ดีมากๆเฟอร์กี้ก็เลยตามจีบอยู่นานครับแต่ว่าไม่สำเร็จเพราะว่าคู่แข่งก็เรอัลมาดริดอีกแล้วเอาลูกโดไปไม่พอครับยังจะมาแย่งเบนเซม่าไปอีกคิดดูป๋าก็น่าจะปวดใจน่าดูเหมือนกันนะครับแล้วเบนเซม่าก็เลือกมาดริดจริงๆครับเขาย้ายไปอยู่ที่นั่นด้วยค่าตัว 35 ล้านยูโรถามว่าทำไมนั่นก็เพราะว่าการมาเล่นให้กับเรอัลมาดริดเป็นความฝันของเขามาโดยตลอดครับนั่นเป็นเพราะว่าไอดอลของเขาก็คือโรนัลโด หลุยส์ นาซาริโอ เดลิมาโรนัลโดบราซิลนั่นแหละครับเขาเคยเป็นตำนานของสโมสรราชันชุดขาวแห่งนี้ครับเบนเซม่าบอกว่าเขาเนี่ยยอมนั่งสำรองตลอดชาติก็ได้ถ้าคนได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแทนเขาคือโรนัลโดคนนี้ใช่ครับในปี 2009 เบนเซม่าทำหนึ่งในความฝันของตัวเองสำเร็จแล้วครับนั่นคือการได้ไปเล่นกับเรอัลมาดริดแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องยากในช่วงแรกครับเพราะว่าเขาถูกดึงเข้ามาพร้อมๆกับโรนัลโดกาก้าแล้วก็ xabialonso ซูเปอร์สตาร์อีกหลายคนครับซีซั่นแรกของเขานะครับลงเล่นถึง 33 นัดก็จริงแต่ว่ายิงได้แค่เพียง 9 ลูกเท่านั้นเองแล้วก็แน่นอนครับเป็นคริสเตียโนโรนัลโดที่เฉิดฉายมากกว่าจนกระทั่งในปี 2013 ครับแกเรตเบลถูกดึงเข้ามาเสริมทัพด้วยค่าตัว 100 ล้านยูโรแล้วก็เกิด 3 ประสานในตำนานของเรอัลมาดริดขึ้นครับนั่นคือ BBC ฤดูกาลแรกที่อยู่กันครบองค์ประชุมนะครับเล่นร่วมกันทั้ง 3 คนยิงรวมกันไปถึง 97 ประตูแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ copadelrey ได้และอีกหนึ่งแชมป์ที่ทีมต้องการมาอย่างยาวนานนับเป็นประวัติศาสตร์เลยครับเพราะมันคือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยที่ 10 ของสโมสรลาเดซิมาเบนเซม่าเป็นหนึ่งในนั้นครับการเล่นกับเรอัลมาดริดอย่างยาวนานของเบนเซม่าครับทำให้เขาได้รับค่าเหนื่อยมหาศาลเขาซื้อบ้านให้กับตัวเองที่สเปนไม่พอแค่นั้นครับในขณะเดียวกันครับเงินจำนวนมากมายเหล่านั้นก็สามารถทำให้เขาเติมเต็มความฝันที่2ของตัวเองได้นั่นก็คือการได้ซื้อบ้านมูลค่าหลายล้านครับให้กับแม่ของเขาอย่างที่บอกไปครับว่าเบนเซม่าได้เติบโตมาในย่านที่มันไม่ค่อยดีนักในเมืองลียงนะครับการเป็นนักฟุตบอล ทำให้ครอบครัวของเขาได้พ้นออกมาจากตรงนั้นได้ก็จริงครับแต่การจะซื้อบ้านดีๆสักหลังให้พ่อแม่ได้อยู่สุขสบายเนี่ยมันก็เป็นอีกความฝันหนึ่งของเขาเหมือนกันดังนั้นการมาเล่นที่เรอัลมาดริดได้ค่าเหนื่อยมหาศาลมันก็เลยทำให้เขาสามารถซื้อบ้านที่ฝรั่งเศสหลังใหญ่ให้กับครอบครัวอยู่ได้ครับตอนนี้เขาทำสำเร็จไป2อย่างแล้วนะครับสำหรับความฝันเหลืออีกเพียงแค่อย่างเดียวครับและมันเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่กับเขาครับแต่มันเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่สำหรับนักฟุตบอลทุกคนนั่นคือการคว้าบัลลงดอร์ให้ได้ครับมันไม่ง่ายฮะการเกิดมาในยุคที่มี2นักเตะขับเคี่ยวกันโรนัลโดเมสซี่แย่งชิงความเป็นเลิศเนี่ยมันยากที่จะขึ้นไปสอดแทรกครับร่วม10ปีครับที่2คนนี้ผลัดกันคว้ารางวัลลูกฟุตบอลทองคำมาครอบครองแถมตัวเบนเซม่าเองเนี่ยพูดตามตรงครับแม้ว่าเขาจะเล่นได้ดีตามมาตรฐานของตัวเองครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้โดดเด่นเหมือนกับที่โรนัลโดทำได้เหมือนเขาอยู่ในเงาของโรนัลโดมาตลอดครับแถมโอกาสที่จะโดดเด่นกับทีมชาตินี่ก็ตัดทิ้งไปได้เลยครับจากคดีฉาวเรื่องแบล็กเมย์ sex tape ของมาติเอวาบูเอน่านะครับจากตอนนั้นเนี่ยเขาก็แทบจะหายจากสารระบบทีมชาติไปเลยความฝันที่ 3 การคว้าบัลลงดอร์เนี่ยมันดูจะเป็นเรื่องไกลตัวแล้วก็ไกลเกินเอื้อมสำหรับเบนเซม่ามากๆครับแต่จุดเปลี่ยนมันก็มาถึงครับการล่มสลายของ BBC ครับ3ประสานที่เคยยอดเยี่ยมที่สุดแห่งยุคแต่อายุไม่ยืนครับเบลเจ็บบ่อยแล้วก็ฟอร์มตกลงไปเขาแทบไม่ถูกซีเนดีนซีดานกุนซือในตอนนั้นเรียกใช้งานเลยด้วยซ้ำขณะที่โรนัลโดครับก็ย้ายออกไปไปอยู่กับยูเวนตุสนั่นทำให้เบนเซม่าไม่ได้มีสถานะเป็นเงาของโรนัลโดอีกต่อไปแล้วครับจากฤดูกาล 2017-2018 เนี่ยเขายิงได้เพียงแค่ 12 ประตูในทุกรายการน้อยมากๆครับแต่พอโรนัลโดออกไปกลายเป็นว่าฤดูกาลถัดมาฤดูกาลที่เขาได้เป็นพระเอกจริงๆเนี่ยเขากดไปถึง 30 ประตูขณะเดียวกันเพื่อนร่วมทีมอย่างลูก้าโมดริชครับกลายเป็นนักเตะคนแรกในรอบหลายปีที่ไม่ใช่โรนัลโดกับเมสซี่แล้วก็สอดแทรกขึ้นมาคว้าบัลลงดอร์ได้ในปี 2018 มันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้เบนเซม่าว่าเฮ้ยก็หมดยุคโรนัลโดเมสซี่แล้วนะคือแน่นอนแหละว่าต่อให้เป็นโรนัลโดหรือว่าเมสซี่มันก็ต้องมีขาลงกันบ้างนะครับทีนี้พอมีคนอื่นขึ้นมาคว้ารางวัลได้เบนเซม่าก็คงมีหวังบ้างเหมือนกันที่เหลือก็แค่โชว์ฟอร์มให้ดีทำตามหน้าที่ของตัวเองให้ดีเท่านั้นเองและแล้ววันที่รอคอยมันก็มาถึงครับฤดูกาล 2021-2022 ฟอร์มของเบนเซม่าร้อนแรงขั้นสุดครับนับตั้งแต่มาอยู่กับเรอัลมาดริดขุมกำลังในทุกๆด้านของทีมลงตัวครับและเบนเซม่าในวัย 34 ปียิงได้ถึง 44 ประตูในทุกรายการพาทีมคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ฤดูกาลนั้นเนี่ยไม่มีนักฟุตบอลคนไหนในยุโรปที่โดดเด่นไปกว่าเขาเลยครับเบนเซม่าได้รับเสียงโหวตถึง 549 คะแนนครับแซงที่ 2 อย่างซาดิโอมาเน่ที่มีอยู่ 193 คะแนนไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลยฮะและเขาก็คว้าบัลลงดอร์ได้อย่างที่เคยฝันมานานครับเบนเซม่าให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้ครับบอกว่าผมเนี่ยฝันถึงวันนี้มาตั้งแต่เด็กนี่เป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดในชีวิตของผมเลยผมเติมเต็มความฝัน3อย่างของตัวเองได้ซื้อบ้านให้แม่ได้เล่นกับเรอัลมาดริดเพราะนี่คือทีมที่ดีที่สุดในโลกและอย่างที่3ก็คือการคว้าบัลลงดอร์ผมภูมิใจกับตัวเองมากๆจริงๆฤดูกาลนี้จบลงแล้วครับฤดูกาล 2022-2023 เบนเซม่าฟอร์มไม่แย่ครับแต่ว่าก็ค่อนข้างจะเรียกว่าไม่ประสบความสำเร็จก็ได้เพราะว่าเขายิงได้แค่18ประตูในลีกฟอร์มของเขาเริ่มจะ drop ลงแล้วครับเรียกว่ามันยังมีผลงานที่ดีแต่ก็ไม่ได้ peak เหมือนเมื่อก่อนแล้วการลงจากบัลลังก์ตอนนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าสำหรับเขาครับเพราะว่าเขาอิ่มเอมอิ่มตัวและพร้อมที่จะโบกมือลาเรอัลมาดริดสักทีและเส้นทางต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงก็ไม่มีใครรู้ครับนอกจากตัวเขาเองมีข่าวว่าอาจจะตามโรนัลโด้ไปเล่นที่ซาอุจะจริงไหมเรื่องนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับขอบคุณทุกคนที่ฟังเรื่องนี้จนจบถึงตอนนี้ครับถ้าชื่นชอบเรื่องราวฟุตบอลจากพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทุกช่องทางของ FootballMax ด้วยครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ของ FootballMax เพราะทุกวันคือฟุตบอลสวัสดีครับ